Say something. ไม่เปิดไมค์อ่ะคุยกับเพื่อนหน่อยสิ
มา
นะครับทุกคนมาดูวิธีเล่นแบบ professional ของกัต จะมีเพื่อนมาช่วยไหมครับงานนี้
ไม่มี โอ้ยเพื่อนช่วย
โอ้เรียบร้อยครับแตก